ต่างฝ่ายต่างมีปัญหาลิเวอร์พูลขาด 2 สตาร์ดัง ขณะที่เรอัลมาดริดไร้ 1 แข้งหลักก่อนฟัดเดือดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2022-23 รอบ 16 ทีมสุดท้ายคืน 21 กุมภาพันธ์ 2566 ต่างฝ่ายต่างมีปัญหาหงแดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเยอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีจะขาด 2 สตาร์ดัง ขณะที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะไร้ 1 แข้งหลักก่อนฟัดเดือดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2022-23 รอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งทางเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลจะยังไม่มีหลุยส์ ดิอาซดาว ยิงชาวโคลอมเบียและอาตูเมโลกองกลางชาวบราซิล ที่บาดเจ็บโดยในรายของดาวินนูนเยสที่ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมในเกมเอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่มีรายงานว่าต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้ง ทว่าคาดว่าจะไม่มีปัญหาอะไร ขณะที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะไร้แฟร์ลองแมนดีแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสส่วนอีกคนที่เหลืออย่างโทนี่ โครสกองกลางชาวโครเอเชีย คาริมเบนเซม่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสและโอเรลียงชูอาเมนี่ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งจากทีมแพทย์ของสโมสร